มาฮอดแล้วครับถ้ำปาฏิหาริย์นี่ครับ วัดถ้ำปาฏิหาริย์ ตำบลนาโพกลาง อำเภอโขงเจียม อุบลราชธานีครับ ใช้เวลาออกจากเมืองอุบลมาโขงเจียมก็ประมาณชั่วโมงกว่าๆชั่วโมงนิดๆครับ แล้วก็มานี่อีกครับบ่บ่ไกลครับบ่หลายบ่หลายสิบโลครับ ทางเดียวกันกับผาชนะใดล่ะครับ ทางไปผาชนะใด ถึงถ้ำปาฏิหาริย์ก่อนครับ พุทธอุทยานถ้ำปาฏิหาริย์นะครับ ก่อนจะถึงถ้ำนะครับ ก่อนสิไปถึงถ้ำลงไปเลิกบ่ครับ เนี่ย
จ้ะ
ทางไปถ้ำลงไปเลิกบ่ครับ
ก็ลึกเหมือนกันนั่นแหละ
ครับ ไปลึกคือกัน อืม
นะลุงกำลังเปิดไฟ
อ๋อ
มันต้องใช้น้ำมันปั่นลงไป
อ๋อครับ ต้องใส่น้ำมันปั่นลงไปจะมีไฟ
มีน้ำมันปั่นก็ไม่ติดลูก มืด
ครับยายว่าต้องใส่น้ำมันปั่นลงไป ครับได้ยินเสียงแล้วครับมองนั่นละแล้วก็ไปกราบพระก่อนครับแล้วก็ขออนุญาตเพิ่น ลงไปถ้ำนำครับ ตรงนี้ก็สิมีการจุดธูปจุดเทียนครับ บูชาขออนุญาตเพิ่นก่อนลง
ค่ะดอกไม้แก้วบาทแม่ก็ต้องขอแบบก็ต้องทำค่ะ
อยู่ไสอะทางลง
ค่ะ
นี่ทางลงนี่บ่คะ
ค่ะ
นี่แหละครับทางลงถ้ำนะครับได้ยินเสียงนี่คือมันใส่น้ำมันปั่นลงคือเพิ่นว่าล่ะครับเพิ่นสิมีไฟติดอยู่ข้างล่างพูนครับ ตอนมีหลังคาแล้วครับซุ้มตอนนั้นก็จะเป็นสิแม่นทางลงล่ะครับขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามเบิ่งช่องหนุ่มพรเทพครับไปสู่หม่องครับถ่ายให้เบิ่งสู่หม่องครับ การเดินทางการบันทึกการเดินทางการเดินสายไปหันไปนี่ครับขอบคุณหลายๆครับครับผม